Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย ดับเบิลยู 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 ดอท โบด็อก แปดแปดแปด ดอท คอม โบนัสสมัครใหม่จุใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โบด็อกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี
สวัสดีครับพบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้อยู่กันสามคนนะครับ พร้อมหน้าพร้อมตาทีเดียวนะครับ กลับมาอยู่กันครบครับผม
กลับมาอีกแล้ว กลับมาแล้ว
นำนำโดยอบเชยครับ
ครับ
ข่าวบริครับ
ครับป๊อกกี้ครับ
ครับผม
เป็นไงครับ
มา
จัดรายการคนเดียว
จัดรายการคนเดียว มันมากครับ ผมเล่นปลาซะไป สิบห้านะ
ครับคนเดียวสิบห้า
โอ้คนเดียวขนาดคนเดียวนะจัดเต็ม
จัดเต็ม จัดเต็มจัดเต็ม
ไม่รู้ว่าคุยอะไรนั่งนะ
เหงาไหมครับ
ก็เหงาอยู่ครับว้าเหวครับว้าเหวเพราะอยู่คนเดียวเออไม่มีคนคุยด้วยก็ไปเรื่อยๆตามตามน้ำเลยครับ
อบผิวมาผมอบผิวมาดำขึ้นมาเดิมเลย
เออ อ่าครับผม
<laughs> โอเคครับผมว่าเรามากันที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับผมมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเริ่มเริ่มต้นที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมเมื่อคืนก็มีเตะด้วยกันสามคู่ด้วยกันนะครับผมก็เป็นทางด้านของ
คู่หัวข้ามก่อนดีกว่า
หัวค่ำครับนิวคาสเซิล
ครับ
นะครับผมก็เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็คู่ต่อมาก็เป็นฟูแล่มนะครับผมเปิดบ้านก็เอาชนะวูฟครับแฮมตันไปก็
ครับ ขาดลอย
ขาดลอย ห้าศูนย์ ครับ
จากคู่ทำเมทริกอะไรนะเบอร์เก้าเป็นจิกก็
ชะตาวูฟตอนนี้ อ่าผมไม่แน่ใจ
อะไรชื่ออะไรนะ
ไอ้เก้าแก๊ปอะไรเนี่ยครับผมก็ลืมแล้วครับ
ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้ดูแต่ผมรู้อ่าก็เดี๋ยวว่าไปดูอีกทีก็ห้าศูนย์แล้วอ่ะ
ชื่อไม่ออกไม่ได้
อีกทีก็ห้าศูนย์แล้ว
โปเก็ตนี่เออ
อ๋อโคกันเนียส
โปเก็ตเนี่ยอ่า
อ๋อ ทำแฮตทริกอ๋อเด็กๆใช่ไหมครับ
แฮตทริก ครับเบอร์เก้าเขา
อืมเบอร์เก้า
เขาหมายมั่นให้แทนซาโมเรียซาโมล่าอ๋อที่บ๊อบบี้ซาโมล่าขายให้กับอะไรคินบัส
อ๋อ อืมครับผมแล้วก็มาคู่สำคัญเมื่อคืนนี้ครับทางด้านของสเปอร์พบกับแมนยูก็ คู่นี้เจอกันทีไรก็ยิงกันเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเป็นแมนยูที่เอาชนะสเปอร์ไปได้ทุกครั้ง
ครับ ครับ
ต่อให้สเปอร์เล่นดี
อะไร
ขนาดไหนก็แพ้ครับ
แพ้สถิติ
ผี เขาเรียกว่าผีชอบกินไก่
นะ
อ่า
จริงจริง
สถิติมันข่มกันอยู่
สถิติสเปอร์ก็นะสองนัดนี้แพ้ทั้งแมนยูแพ้ทั้งอาร์เซนอลก็ตอนนี้ก็คือหยุดนะ
ครับ
ตรงนี้และอาร์เซนอลก็แรงขึ้นมาแล้ว
อ่าหยุดหยุดรอก่อนหยุดรอ
นะครับ หยุดรออาร์เซนอล
หยุดรอกันก่อน
รอเชลซีด้วยครับตอนนี้รอเชลซีด้วย
อย่าลืมรอสีชมพูอย่าลืมรอสีชมพู
ส่วน
ตาม
ส่วนผู้นำก็ปล่อยเข้าไป
เอาตอนนี้ก็คือทางด้านแมนซิตี้ก็ยังนำแมนยูอยู่สองแต้มก็ยังสนุก ว่ากันไปครับว่าผลสุดท้ายใครจะได้เป็นแชมป์ตอนนี้เหลืออยู่สองทีมแล้วล่ะ
ครับ เออเพราะสองทีมนี้เขาจะไปเจอกันเดี๋ยวได้ตัดสินแชมป์แน่
นะ แน่ น่าก็ต้องดูกันไปอ่าแล้วก็มาที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาผมเมื่อคืนนี้ก็มีการสองคู่ครับผมก็เป็นทางด้านของเนินแบก
อ่า แบ่งเงิน
ครับผม <laughs> เนินแบกผมก็เอาชนะทางด้านกัดบักไป หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็ทางด้านฮอฟเฟนไฮเสมอกับโคโลนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาที่กาโชซีเรียเมื่อคืนนี้ก็มีเตะด้วยกันหลายคู่ด้วยกันนะครับผมก็เป็นทางด้านของโรม่าครับผมก็แพ้ลาซิโอครับผมหนึ่งประตูต่อสองปาม่าแพ้นาโปลี หนึ่งสอง นี่นาโปลีแรงนะตอนนี้ฟอร์มแรงมากเลย ครับผมแล้วก็เป็นฟิออเรนติน่าชนะเซนเซน่า สองศูนย์ ครับเลเช่เสมอเจนัว สองสอง เซน่าก็ชนะกายาลี่ สามศูนย์ แล้วก็เป็นอูดิเนเซ่ครับเสมอแอตแลนตา ศูนย์ศูนย์
อ่า
นะครับผม แล้วก็มาที่ผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้นะครับผมก็มีด้วยกัน สี่คู่
ครับ
นะครับผมก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริด ก็ยังฟอร์มแรงครับ
อืม
ถล่มเอสปันยอนไปถึง ห้าศูนย์ ด้วยกัน นะครับผมนะลูกแรกนี่เบิกล่องด้วยโรนัลโดตลอด
อืม
นะสุดยอดจริงๆนะแล้วก็ลูกอิกัวอินยิงสองลูกด้วยนะตอนนี้ก็คือใครลงมาก็ยิงอ่ะมาดริดอ่ะนะเพราะว่ากันไปแล้วก็
ลูกลูกที่สามสิบของฤดูกาลแล้ว ใช่
เอ่อเรียลซาราโกซ่าก็ชนะเบียริว สองหนึ่ง นะครับผมแล้วก็แอตเลติกบิลบาวชนะเรอัลโซซิดาด สองศูนย์ แล้วก็กานาดาแพ้บาเลเซียศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ครับ
นะครับผมนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับผมอ่าแล้ววันนี้เรามีข่าวเด็ดข่าวดัง
อ่า
นะ
ข่าวที่ฮือฮือฮามากตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ของ สุดท้าย <laughs> สุดท้ายก็
สุดท้ายก็เชลซีก็ปลดอังเดร วิลลาส โบอาสเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่า
<laughs> ก็เป็นบางบางคนแฟนคลับเชลซีก็เสียใจนะบางคนก็ดีใจ
บางคนก็ดีใจอ่า
อ่าเพราะว่าบางคนก็บอกว่า น่าจะให้เขาอยู่ก่อนนะเพราะว่า
เพิ่งคุมคุมทีมได้แปดเดือน
บางคนแบบเออเพิ่งคุม
ให้เวลาน้อยไป
อ่า
เออเพราะว่า
แต่เจ็ดแต่เจ็ดนัดหลังสุดอาการแย่ครับ
เออ
ชนะนัดเดียว
ใช่แต่บอกว่าความจริงต้องหน้า
จบเลย
drop พวกแข้งเก่าๆอะไรอย่างนี้แต่ผมก็แบบ
อืม ไม่ใช่อ่ะ
ความจริงผมว่า
ถ้าตอบบทก็ไม่ใช่อ่ะ
ถามว่าโบอาร์ตคุมเกมดีไหมเกมดีแต่แก้เกมไม่ดีเท่านั้นเอง
อืม
อืม
เพราะว่าบางนัดเขาก็เอานักเตะลงแบบค้าสายตา
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลไปเลยนะ บอลครับไปอยู่ทีมไหนเอาพลองมารูด้าไปด้วยนะครับ
อันนี้ว่าเต็ง
ช่วย เออช่วยเอาไปทีโอ้ยช่วยเอาไปทีนะครับ
ว่าเต็งที่จะไปคุมอินเตอร์มิลาน
เออ
อ่าก็ต้องรอดูกันไป
ครับผม
อ่าแล้วของเชลซีนะครับใครที่ว่าเต็งๆที่จะเข้ามา
ก็เป็นเป็นตัวเต็งเลยอันดับหนึ่งก็เป็นราฟาเอลเบนิเตสที่ตอนนี้ว่างงานอยู่
เบนิเตส
สนใจไหมครับแฟนแฟนสิงห์บลู
อดีตอดีตกุนซือหง
ขอ
อ่า
แดงงูใหญ่อินเตอร์มิลานแต่ผม
อ่า
อ่า
ว่าถ้าเขามา
แต่เขาเคยพาได้แชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะ
อืมแต่ถ้าเขามาแล้วมาขัดเกลาฝีเท้าตอเลสค่อยคมกริบได้นะผมว่าโอเค
นะ แต่ลูกทีมเขาก็อยู่ในเชลซีเยอะแล้ว
เขาเขามานี่รับรองเขาเปลี่ยนทีมหมดเลยนะ
นะ
อ่า น่าลุ้น
อ่ะเขาไม่แน่นะเขามาปุ๊บเขาก็
อ่าเต็ง อ่า
เดี๋ยวเบนยูก็กลับมาเพราะว่าเบนยูแค่ยืมตัวไปใช่ป่ะ
อืม
ใช่
อ่ายืมกลับมาก็ต้องดูอ่ะ
เออเอาก็ต้องดูเพราะ
อ่าเต็งสองเต็งสองมาดูเต็งสองดีกว่าเต็งสองเป็นโจเซ่มูรินโญ่กุนซือเรอัลมาดริด
ก็ต้องทำใจอ่ะเต็งสองครับ อ๋อ
นี่ผมจะบอกให้
อันนี้ผมไม่อยากให้เป็นเต็งหนึ่งได้ไหม
มันแค่เต็งแต่ว่าวันเนี้ยวันจันทร์เนี้ย
อ่า
อ่า
ข่าวบอกว่ามูรินโญ่จะเดินทางมาที่ลอนดอนอีก
อ่ามามาดูบ้านมาดูบ้าน
อ๋อ มาดูบ้าน
หลังจาก หลังจากที่เมื่อคืนลงลงกำศึกเสร็จเรียบร้อยก็บินมาลอนดอนเลย
อืม ก็คือตอนนี้ก็มีข่าวแหละมาดูบ้านที่ลอนดอนก็คือไม่สเปอร์ก็เชลซีแหละ
อืม อ่า
อืม
ก็ในใจสิงห์บูอาจจะลุ้นเป็นมูรินโญ่ก็ได้เพราะว่าเนี่ยมาบ่อยมาซื้อบ้านไว้ที่ลอนดอนอ่าทีมไหนเปล่า
นะ มีแผนที่ยืนระยะยาวป่ะเพราะไม่แน่นะเสมีอาจจะยอมอ่อนคอแหละว่าเปลี่ยนกุนซือมาเยอะแล้ว
เออ
ไม่ประสบความสำเร็จสิอ่ะทำอะไรก็ทำมูรินโญ่
ถาวรเลยเออ
ผมยอมแพ้คุณแล้วอ่ะขอให้เป็นอย่างนี้นะ
เออ เอาไปเต็งเต็งสาม
อ่าเต็งสามเต็งสามเป็น
ดิมาเตโอแน่นอน
โรเบโตดิมาเตโอ
อ่า
อืมที่คุมอยู่
ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของทีม
อ๋อก็ต้องดูผลงานนะไม่แน่นะ
จนจบฤดูกาล
อ่า
ถ้าเขาทำผลงานดีก็
อาจจะได้ถาวรเออ
เนอะ
ก็ลองดู
ถาวร
ว่าช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลเนี่ยจะดีไหม
แต่ แต่งานแรกของดิมาเตโอคือคุมทัพไปเล่น เอฟ เอ ครับเจอกับเบอร์มิงแฮม
อืมเบอร์มิงแฮม
อ่า
รอบเพลย์ออฟ
ก่อน อ่าใช่แล้วก็มีแมต
อ่า
อ่า
ช์สำคัญอย่างแชมเปี้ยนลีกรออยู่
แชมเปี้ยนลีกนาโปลีเออเจองานหนักเลย
ใช่ไหนก็ต้องดูไปว่ามาติโอที่เคยคุมเวสต์บอม
อ่า
ตอนแรกคุมดีนะแต่หลังๆฟอร์มเริ่มร่วงแล้ว
อ่า
ก็ต้องดูกันไป
อ่า
แล้วรู้กันว่า
แต่ยังไงว่ามาติโอก็ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กเก่าเชลซีก็น่าจะมีคนสนับสนุนเยอะอยู่
อืม ดิมาติโอน่าจะใช้น่าจะให้โอกาสตอเรสเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เพราะว่าดูเขาจะเข้าขากันดีนะ
อ่า
นะ
อ่า
อ่า
ต้องดูกันไปครับผม
อ่าแล้วก็เต็งสี่เต็งสี่เป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลา
อื
กุนซือบาร์เซโล
ม
อันนี้ก็อยากได้ครับอันนี้ก็อยากได้
นา
แต่อืมก็ต้อง
แต่แต่แต่ไม่ได้ว่ามีติดปัญหาอะไรนะคือกวาร์ดิโอลากับบาร์ซ่าเขาเซ็นสัญญาผูกมัด
อ่า
ใช่
กันปีต่อปี
ปีต่อปีแต่ตอนนี้คือ
อ่า
เขา
บาร์ซ่ากำลังยื่นเรื่องใหม่ให้แล้วด้วย
ยื่นเรื่องให้ใหม่แต่เขาก็ยังไม่ได้
แต่เป๊ปก็ยังไม่ได้ต่อ
ใช่
เออ
ก็ต้องรอดูไปว่าเป๊ปอาจจะหาประสบการณ์ใหม่หรือเปล่า
เป็น อืมเป็นสัญญาที่แบบไม่ได้ผูกมัดติดเลยนะของบาร์ซ่ากับเป๊ป
ใช่
อ่าไม่ว่าจะหนึ่งเต็มสองเต็มสามสี่มีโอกาสหมดทุกคนเลย
น่าติดตาม อืมได้ข่าวว่า หลังจากที่สิงห์บูปลดบาอาร์นี้ต้องจ่ายเงินชดเชยให้โบอาร์ห้าล้านปอนด์
อ๋อเขาจ่ายไปเถอะครับเขารวยเขาจ่ายไม่รู้กี่คนแล้ว
อ๋อเขามีตังค์แล้วปล่อยว่า
เขาปล่อยเขาจ่าย
ไม่มีใคร
เขาจ่ายจ่ายทุกฤดูกาล
กันไปทุกตัว
ถามว่า
ใครมาก็จ่ายใครมาก็จ่าย
ถามว่ากุนซือเชลซีมีใครอยู่ครบสัญญาบ้าง <laughs> ก็ต้องดูกันไปว่าใครจะเป็นคนแรกที่อยู่ครบสัญญาอ้าว
อ่ะ ไหนก็ไม่มีใครอยู่ครบสัญญายอมพุ่มให้มูรินโญ่ครับ
อ่าต่อไปครับ
อ่ะต่อไปมีข่าวอะไรไหม
อ่า
ก็มาดูข่าวของ เซิร์ฟเฟอร์
อ่าของทีมชาติไทยบ้าง
อ่า ทีมชาติไทยนะครับก็ล่าสุด
ที่ผลงานดี
ดีครับเขาก็เป็นกุนซือที่คุมทีมกับ
อืมแต่ยอมรับว่า
ชาติไทยได้ดีนะทำผลงานได้ดี
ใช่
ล่าสุดเขาก็ได้ โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเขาเองว่าเขายังรักไทยยังรักประเทศไทยและจะทำงานกับทีมชาติไทยอยู่
อืม
ก็อาจจะมีการติดปัญหาบกพร่องเจออุปสรรคสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่าง
อืม
อ่า
การทำคุมทีมช้างศึก
อืม
เขาก็บอกว่าจุดประเด็นเนี้ยมันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันแต่ว่าถ้าหากข้างหน้าเจอเขาก็จะไม่ไหวเหมือนกันแล้วนะ
อืมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาของสมาคมเอง
อ่าใช่
เออ
แล้วก็ปัญหาของนักเตะเองด้วยบางครั้ง
นักนักเตะกับสโมสรสโมสรไม่
ใช่
ใช่
ยอมเปิดตัว
บางครั้งไม่ร่วมมือกับเขาอย่างเงี้ยของเป็นผมผมก็นะ
เออ ก็เห็นใจเนาะเห็นใจเขา
นี่ถือว่ายังโชคดีนะครับที่เจฟเฟอร์ยังอยู่
มันก็เหนื่อยนะ
อืมและวันเดียวกันนี้นะครับเวลาบ่ายสองก็ทางสมาคมฟุตบอลไทยก็จะ ตัดสินอนาคตโซเฟอร์ว่าจะอยู่หรือไปก็วันนี้จะมีการแถลงข่าวบ่ายสองที่สนามศุภ
อืม
ก็น่าจะที่แถวที่ทำการของ
อ่าฮะสมาคม
สอฟุตบอลสมาสอสอฟุตบอลไทยนั่นแหละ
อ่า ที่สมาคม
อ่าเป็นคุณคุณเป็นเจฟเฟอร์คุณจะอยู่ไหมครับ
ถ้าเป็นผมผมผมไม่อยู่นะ คือเจอปัญหาอุปสรรคหลายอย่างอ่ะ
ผมว่าไม่รู้จะเปลี่ยนกุนซือ
ใช่เพราะมัน
กี่ครั้งก็ตามอะนะทีมชาติไทยผมว่าน่าจะไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่างมากกว่านี้นะ
ครับผม มันต้อง
ต่อให้มูรินโญ่มาคุมก็จริงเหอะเอาดิ
<laughs>
นะฟุตบอลไทย
ต่อให้คุณซื้อระดับเทพมาก็
ผมว่าถ้ามันร่วมมือกัน
ยังไงก็
ครับ
นะผมก็ว่าน่าจะรุ่งเรืองก็ดูอย่างประเทศที่เมื่อก่อนล้าหลังเราเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ทำไมเขาพัฒนาขึ้นเนอะ
ใช่
อ่ะผมมีผลบอลนิดหน่อย
อ่ะ อ่า
อ่ะ
เป็นผลบอลอ่าหารายได้ช่วยเหลือเอ่อ อดีตโค้ช ทีมชาติไทยชุดซีเกม
ครับ
ที่ลงรับไปก็คือน้าเหม่ง
อ๋อ
อ่า
อืม
ก็คือจัดรายการศึกฟุตบอลซีเซ่าขึ้นมาครับชื่อว่า
ครับผม ครับ
Bangkok United Charity Cup นะครับสองพันสิบสองอ่า
เชลิตี้ครับอ่า
ก็แข่งกันทีเดียวรวดสี่ทีมนะครับก็หาคู่ชิงชนะเลิศเลยนะครับ
ครับผม อ่า
ก็มีทีมที่เข้าชิงก็มีราชบุรีมิตรผลนะครับเป็น
ครับผม
แชมป์รายการนี้
อืม
อันดับสองเป็นแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
อ๋อ
ส่วนอันดับสามตกเป็นของ สุภาพบุรุษกงจักรหรืออาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ชัยนาทที่สี่เออก็เงินรายได้ทั้งหมดที่ได้จากการจัดครั้งนี้ก็อยู่ที่หนึ่งแสนกว่าก็มอบให้กับทางครอบครัวของน้าเหม่งเรียบร้อย
อืม อืมเรียบร้อยอ่าครับผมอันนี้ก็มีผลฟุตบอลการจับฉลากของฟุตบอลเอ่อฟุตซอลนะครับผมชิงแชมป์อาเซียนนะครับผมก็เราก็เป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้วผมที่จะจัดแข่งขันขึ้นที่ประเทศไทยนะครับผมวันที่
ครับผม
สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เมษายนนี้
ครับ
นะครับผมที่เดิมครับผมอาคารชาญชัยมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับผมก็จับสายครับสองสายเราก็อยู่สาย บี
ครับ
นะครับผมสาย บี ก็ประกอบด้วยไทย
บอกกันตรงผมไม่ห่วงเรื่องสายครับอยู่สายไหนก็ได้ไทยเก่งอยู่แล้วฟุตซอล
<laughs> นะ นะก็ปรากฏมีไทยครับอินโดนีเซียอาจเจอกันอีกแล้วครับผมติมอร์นะครับผมแล้วก็บรูไนและลาวนี่คืออยู่สายลาวนะครับผม
ครับ คือ ที่หนึ่งยังไงที่หนึ่งของสายอยู่แล้วแหละ
<laughs> อย่าประมาทอย่าประมาทครับ
ห
อ่า
นาวอย่าประมาทนี่หนาว
นะอ่าแล้วก็สาย เอ ก็มีทางด้านเวียดนามมาเลเซียกัมพูชาฟิลิปปินส์แล้วก็เมียนมาก็พม่านี่เองนะครับผมยังไงก็ ไปติดตามชมกันได้ หกสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เมษายนนี้นะครับผม
หลังสงกรานต์
ใช่หลังสงกรานต์ก็มาดูฟุตซอลไทยนะครับผมยังไงก็เอาใจช่วยฟุตซอลไทยด้วยเพราะตอนนี้ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับผมก็น่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นขึ้นขึ้นไป
ครับผม อืม ครับผม ครับ
อย่างที่กุนซือคนใหม่บอกนะว่าจะติด หนึ่งในสิบเผลอๆอันดับเจ็ดของโลกที่เขาจะทำไว้นะ
อ่า คืออยากให้ต่ำกว่าสิบนะ
อืมใช่เขาจะให้กลับมาไว้เพราะตอนแรกอยู่ top สิบแล้วหลังๆเราร่วงขึ้นมาอ่าแต่ก็มี
อืม เขาอยากจะให้อยู่สักเจ็ดอะไรเงี้ยไม่ต่ำกว่าเจ็ด
โอ้โหเป็นประวัติศาสตร์นะ
อืม
ว่ามีสิทธิ์ครับ
มีสิทธิ์เราเล่น
นะอีกหน่อยก็อาจจะเป็นที่หนึ่งของเอเชียแล้วนะ
<laughs> อ่า
โอเคครับผมวันนี้ก็
ไปปิดท้ายโปรแกรม
ปิดท้ายที่โปรแกรม
โปรแกรมก็มีเตะกันคู่เดียวครับเป็น
นะ ครับผม
อ่าวันนี้วัน
ศึกลูกหนังลาลิก้าสเปน
อ่าครับ
ก็เลบันเต้เจอกับริวเบติสหนึ่งคู่เดียว
ก็มีคู่เดียว
ครับผม
นะครับผมใครที่ไม่ใช่เป็นแฟนบอลก็หลับได้
นะครับผม
นะครับผม
ไว้รอดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันพรุ่งนี้
อ่าใช่พรุ่งนี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่าผมก็นอนให้
อ่า
นัดตัดสินแล้วนัดตัดสินแล้วนัดที่สอง
เต็มอิ่มได้ นอนให้เต็มอิ่มแล้วเก็บแรงไปดูแชมเปี้ยนลีกดีกว่านะครับผมวันนี้ก็ข่าวๆของเราก็ครบถ้วนเรียบร้อยผมพบกับพวกเราได้ใหม่พรุ่งนี้กับรายการ
ครับ
Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.